เรา เราไปเที่ยว ทำมันนี่มาได้มึง แกมาบอกน้องแม่รออยู่
ดูแลน้ำหนาวเลยประมาณแต่มันยังตกประจำ
หนูอยู่ไม่ได้หนูมีวันหนูก็ไปไหนนะ
ขาขาขา อ๋อขามาแล้วใช่ไหม
มันอยู่ยังไงเรา
แล้วยกลงเอาหัวเข้า หัวนู่นครับหัวนู่นอ่ะดูดูมาก่อนระวังมือนะ ระวังมือ ขาขาอยู่นี่เพราะว่าผมแล้วขาไป อ่ะอ่ะช่วยยกช่วยยก
ยกเลยนะ
เอาหัวเอาหัวเข้าหัวอยู่นี่หัวอยู่นู่น หัวอยู่นู่น หัวเอาหัวนู้นเอาวางตรงนี้ วางก่อนวางก่อน ขาขาอยู่นู่น จับกลางนะหน้าหน้าเราจับกลางไว้เพราะว่านิ้วหนีบมือ ยกกลางฝั่งนู้น แล้วไปยกนี่ ยกเลย รับหัวด้วย รับหัวด้วยระวัง รับหัว
ที่นอนด้วย
โทษนะโทษนะ โทษนะโทษนะ
ดูข้างหน้าจับ จับหน้าตรงเลย
อันนี้ไหลขาด
มันอยากกลับบ้านมันอยากมาหาพ่อใหญ่แม่ออกภาษากลับบ้านเนาะ กลับรถไม่ค่อยกินแต่เราไม่ไปกันได้ แต่ว่าพ่อใหญ่
มือเข้ามาหน่อยมือเข้ามา
อยู่เป็นคนดีๆอยู่เราไปอยู่ที่สวยงามนะลูกนะ เดินมานะนะ ไปอยู่ที่เรามีครบนะลูกนะ
มึงไม่ตายฟรีนะไอ้โชค พอสัญญา
ไม่เคยฟังอ่ะเขาไม่จะฟังตลอดเลยจะทำน้ำตลอดเลย
ผมขอถามเนาะกรณีที่ฝ่ายหญิงเป็น ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าเป็นแค่คนรู้จักกับน้องเนี่ยแม่คิดยังไงครับ
ไม่เชื่อ ถ้าเป็นคนแค่รู้จักเราจะพากันไปแบบนั้นได้ไง
เนาะ
จะพากันไป ไปสองต่อสองอ่ะ มันเป็นแค่คนรู้จักกันจะไปแบบนั้นไง แล้วตัวเองก็อายุเท่าไหร่แล้วจะสี่สิบแล้วเยอะกว่าน้องตั้งเยอะ มีครอบครัวแล้ว เราไปยุ่งกับน้องทำไม คือแม่อยากรู้แค่นี้แหละ แม่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเป็นแค่คนรู้จักกัน